สวัสดีครับผม Xnizel หรือ Xnizel ที่หลายๆคนเรียกกัน วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิป Striker Guide แต่ว่ารอบนี้จะพิเศษหน่อยคือเป็นไกด์แบบ Ultimate Guide คือจะรวมเทคนิคทุกอย่างที่ผมรู้และแบบไปเอามาจากชาวต่างชาติ หรือรวบรวมเทคนิคทุกอย่างที่รู้ในช่วงที่ผ่านมา หลักๆก็คงเหมือนเดิม ก็ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้ว หรือใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าผมก็น่าจะไม่ได้สอนต่างจากคลิปที่แล้วมาก แต่จะเป็นการเพิ่มข้อมูลในส่วนที่รู้มาหรือได้เห็นมาในช่วงที่ผ่านมา มาเริ่มที่ส่วนแรกเลยละกัน คือส่วนของการ setup ก็จะเป็น add-on เลยละกัน add-on ก็จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้ก็เครดิต add-on ก็คือของ SMEC นะครับ อันนี้คือถ้าใครอยากดูหรือใครที่สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้หน่อย ผมแนะนำว่า SMEC ก็เป็นหนึ่งช่องที่ทำข้อมูลไว้ค่อนข้างเยอะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลย ในส่วนของการอัพ skill หรือล็อก skill ก็จะเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้ว ก็คือในลักษณะเดิมเลย ประมาณนี้ น่าจะดูตามทันนะครับ ผมจะเลื่อนดูช้าๆเลย ประมาณนี้ skill ไหนล็อกได้ก็ล็อกซะครับ เพื่อความง่ายในการเล่น ในส่วนของ combo ก็จะมีการปรับเล็กน้อย เพราะว่าได้ลองมาแล้วว่าถ้าความเร็วโจมตีไม่ถึง combo เก่ามันจะทำไม่ได้ และมันค่อนข้างยาก ผมเลยลดส่วน combo ลง และทำให้เรียบง่ายขึ้น และยังมีประสิทธิภาพอยู่ ก็ลองดู combo ใหม่ดูครับ จะบอกว่าใหม่ก็ไม่เชิง แต่ว่าเป็น combo ที่น่าจะใช้กันทั่วไปครับ คนเล่น Strike มาลองดูกัน ก็จะเริ่มจากจับก่อน ก็คือเป็น combo 1v1 อันนี้คือเริ่มจากจับ ก็ ดูแล้วก็ทำตามได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็น basic ง่ายๆก่อน เอาละที่เพิ่งเห็นไปก็ จะเป็น combo ที่เริ่มจากจับ และทีนี้ จะ advance ขึ้นอีกระดับหนึ่งคือถ้า CC อื่นได้ที่ไม่ใช่จับ skill ที่ผมเพิ่มมาหรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มมาใน ช่วงที่ผ่านมาก็คือ skill นี้ครับ นี่สูบ OVG หรือ F ค้างที่ผมล็อกไปใน EP ก่อน คือ skill นี้ ค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าถ้าเล่นไม่คล่องแล้วถ้าเปิดไว้ ลั่นง่ายมากครับ มันใช้ปุ่มเดียวกันกับ WF เวลาเราเล่นหรือเรา SA rotation หรือแบบเราวน SA อยู่เนี่ย ถ้าเราพลาดกด F ค้าง มันจะออก skill นี้ซึ่งเป็นตัวโล่ง ก็มีโอกาสที่จะล้มสูงครับ ก็เลยว่าก็ยังแนะนำให้ล็อกอยู่ ล็อกไว้แล้วให้เอาลง มาที่ Quick Slot อย่างนี้ครับ ตัวอย่างก็จะเป็น CC ที่เริ่มจาก stun ประมาณนี้นะลองดูกัน นี่ก็คือ combo ที่เริ่มจาก stun ไม่ว่าจะเป็น stun ไหน ก็ตามนะครับ จะเป็น stun ของท่าคำรามเอ่ย stun ของ AD คลิกขวาเอ่ย สามารถใช้ combo นี้ได้เลย ถ้าระยะ ไม่ไกลเกินไป แต่ในกรณีที่ เราทำ stun ไกลเกินไป เราก็ไม่ต้อง กด Quick Slot เพื่อเรียก buff ตีล่างก็ได้เหมือนกัน คือ skill นี้ เราสามารถ กระโดด กลับไปแล้วกด shift คลิกขวาให้กระเด็นแล้วกด สลบต่อได้เลย อย่างนี้จะ safe กว่า มาต่อด้วย combo ที่เริ่มจากล้มลง หรือ นี่ คือ skill นี้ ไหนนี่ครับ ถ้า skill ถ้าเริ่ม CC ด้วย skill ล้มลง คือท่านี้ เราจะต่อ CC ยังไงได้บ้างก็คือมาดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะที่เพิ่ง เห็นไปเมื่อกี้ก็คือ combo ที่เริ่มจาก CC ล้มลง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น ในเหตุการณ์ที่ เราไม่ได้สู้ 1-1 เราไม่ต้องกด skill สูบ RVG นะครับ สู่ RVG เนี่ย skill เนี้ย ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ว่าที่เมื่อกี้ที่ผมกดเพราะว่า ผมจำลองสถานการณ์ที่ว่า 1-1 ก็คือ 1v1 เราก็สามารถยัด skill ได้เต็มที่ เราสามารถยัด skill ได้แบบโดยที่ไม่ต้องกลัวล้มหรือกลัวใครทำล้ม ก็สามารถยัด skill แบบ damage เพิ่มไปได้อีก skill หนึ่ง ก็ถือว่า ได้ damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ skill นี่แรงมาก แรงมากๆ มาในส่วนของ การใช้จับที่ 2 หลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วว่า Striker มี ทั้งหมด 2 จับ การใช้จับที่ 2 ซึ่งเป็น CC ล้มลง ก็จะคล้ายๆกับการเริ่ม จาก CC stun คล้ายยังไงมาดู ก็คือ อธิบาย เริ่มต้นเลยว่ามันจะเป็น combo เดียวกันกับที่ใช้กับ CC stun ครับ มาดูจะได้เห็นภาพ จับทิ้งไปก่อน ทีนี้จับ2ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันคือ combo เดียวกันกับที่เริ่มจาก CC stun ก็คือเป็น combo ที่ เรียง CC ครบคือ 2.7 ส่วน เรื่อง การคำนวณ CC อันนี้มีคนทำคลิปไว้แล้วเป็น คลิปของ คนรู้จักผมเอง พี่ชายผมเองเดี๋ยวผมจะแปะ คลิปไว้ให้แล้วกัน ถ้าใคร ยังไม่เข้าใจการคำนวณ CC ว่า 2.7 คืออะไร 0.7 คืออะไร 1.0 คืออะไร ทีนี้มา ในส่วนของ Advanced กันหน่อย ก็จะเป็นการ Reset CC ก็อันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ว่า ค่อนข้าง บอกว่าจำเป็นไหม รู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้ ซึ่งมันจะทำให้เราสู้กับตัวที่ถึกมากๆ แล้วไม่สามารถปิดเขาใน combo เดียวได้ ก็มีโอกาสที่จะปิดเขาได้สูง ก็มาเริ่มดูกันดีกว่า ว่าจะออกมายังไง ก็ base ของ combo ก็จะเป็นเหมือน combo จับเลยนะ ส่วนมาก combo reset จะใช้ได้แค่สถานการณ์เดียวคือ 1v1 เท่านั้น 1 vs 1 เท่านั้น คือ reset เนี่ยมัน skill ตัวโล่งเยอะ มันต้องใช้ skill ตัวโล่งเพื่อจะ reset มันเลยไม่เหมาะ เรียกว่าไม่ใช่แค่ไม่เหมาะ มันใช้ไม่ได้กับสถานการณ์ที่โดนลุม หรือสถานการณ์ group fight อันนี้คือวงเล็บตัวใหญ่ๆเลยว่าได้แค่ 1v1 เท่านั้น ก็คือ down smash หลักๆที่ Striker ใช้ก็คือท่านี้ครับ ท่าเตะพลิกกลับของสืบทอด แล้วก็ท่าต่อสู้ไม่ลังเลของAwakening ก็คือต่อย CT แล้วคลิกซ้าย ท่าข่วน ท่านี้เลย combo ก็จะเริ่มจากจับเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์หนึ่งๆอะนะ ก็ base ก็คงเป็นจับ เริ่มเลย อย่างที่เห็นไปครับว่าการ reset มันก็ดูเหมือนจะง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้ดวงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหุ่นฝึกมันติด down smash 100% ครับ มันก็เลยดูง่าย ซึ่งคลิปการ reset เนี่ย ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมเขาก็ทำไว้แล้ว ก็เป็นของ Wintawalk เท่าที่ผมรู้ combo reset ของ Striker เนี่ย ท่านี้จะง่ายที่สุด คือผมก็เห็นในรูปแบบอื่นๆแล้วแต่ว่าผมยังอ่อนประสบการณ์อยู่ <laughs> ยังทำไม่ได้คล่องแบบ reset หลายๆแบบขนาดนั้น แต่ว่าในรูปแบบนี้จะง่ายที่สุด ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ ก็มันถือว่าเป็นความรู้ที่ รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ เพราะว่าถ้าเจอตัวที่เราไม่สามารถฆ่าได้ใน combo เดียวก็ ค่อนข้างดีครับในการ reset ถือว่า มันจะเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าบางคนก็จะเหลือเลือดนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ปิดได้หรือถ้าเรา combo ได้ครึ่งหลอด เราก็ combo ต่อหลังจาก reset อีกครึ่งหลอดอย่างเงี้ยก็ สามารถปิดได้ลง แต่ว่าวงเล็บไว้อีกสักหน่อยแล้วกันว่าตัวไหนที่ต้อง reset ก็คือรู้ไว้ว่าตัวนั้น damage น้อยครับ นั่นก็เป็น bad joke หน่อยๆในส่วนถัดไปก็จะ เป็นการ setup จับแล้วกันที่ผมเรียก ก็คือ การที่จะ engage คู่ต่อสู้หรือ engage ศัตรูเนี่ย มาดูว่าผมจะ setup ยังไง ก็ โดยปกติแล้วก็ จะเปิดการ setup ด้วย skill กระโดดคือ skill นี้ W คลิกขวาหรือชื่อก็คือจู่โจมป่าเถื่อน ออกมาในลักษณะนี้ น่าจะเห็นภาพกันไปแล้วว่าการ setup จับมันออกมาประมาณไหน ซึ่งมันจะช่วย เรื่องของการ protect ตัวเองก่อนที่จะจับหรือการ หลอกให้ศัตรูนั้น ใช้ skill CC ดัก ใช้ก่อน ที่เราจะเข้าไป เพื่อให้ตัวเอง safe ที่สุดในการจับ เพราะว่า เหมือนที่บอกหลายๆท่านไปว่าตัวมีจับก็ ไม่ใช่ว่าสักแต่จับ <laughs> เพราะว่า จับมั่วซั่วก็ตายเองได้เหมือนกัน อันนี้ก็สำหรับ หลายๆท่านก็เห็นมาแล้วว่า จับมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แต่ว่าจับก็ถือว่าเป็น CC ที่ ค่อนข้างดีถ้าจับได้ แต่ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน ถ้าจับไม่ได้แล้วโดน CC เอง ก็มีสิทธิ์ที่ จะตายสูง ในส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของการ burst damage ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคลิปที่แล้วเลย การ burst damage ของ Strike ก็ยังเหมือนเดิม เลย แต่ว่าก็จะให้ trick เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม ว่า เข้าออกยังไงดีกว่า มาดูเลยดีกว่า ก็น่าจะเป็นแบบเดิมเลย แต่ว่าจะเสริมให้เล็กน้อยว่าเราจะเปิดด้วย skill ไหนก็ได้ ระหว่าง dash 2 ที หรือว่า W คลิกขวา เราสามารถเปิดได้หลากหลายขึ้น ก็หรือจะเปิดด้วยระเบิดเกลียวก็ได้เช่นกัน เราก็เขาเรียกว่ามีวิธี engage ศัตรูได้หลายรูปแบบมากขึ้นจากคลิปที่แล้วแล้วกัน มาดูกันดีกว่า มันจะมี 3 แบบหลักๆ ที่เอาไว้ burst damage แบบแรกก็จะเป็น dash 2 ทีนะครับ อย่างนี้เลยแบบที่ 2 คือการใช้ W คลิกขวา แบบที่ 3 จะเป็นการใช้ระเบิดเกลียวคู่กับW คลิกขวา มันจะออกมาในรูปแบบที่ต่างออกไป ซึ่ง CC แรกจะไม่ได้เริ่มจากสลบ คือระเบิดเกลียว เพราะว่าเราใช้ระเบิดเกลียวในการ engage หาศัตรู แต่ว่าเราจะ burst damage อย่างเดียว ก็อันนี้ตรงนี้เราก็ข้ามไปได้ครับ ไม่ต้องสนก็ได้เรื่อง CC เพราะว่าถ้าเข้าไปยัด damage หรือว่า burst damage ก็เราไม่จำเป็นต้องสนเรื่อง CC มากก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าประมาณไหนในส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นของการ movement นะ แต่ว่าการ movement ก็คงไม่ได้แปลกจากคลิปที่แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเบียดจากคลิปที่แล้วค่อนข้างเยอะ แล้วก็เพิ่มคอมโบไปให้เล็กน้อย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้เล่นต่างจากเดิมมากครับ movement ก็อาจจะมี skill นี้เพิ่มมา ก็คือระบำนะ ผมไม่ได้บอกไปในช่วงแรก ระบำนี่ช่วงนี้ ผมเริ่มใช้ เรียกว่าเริ่มใช้ระบำมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมา ใช้ skill นี้มากกว่า skill นี้แล้ว skill นี้ผมแทบจะไม่ได้กดแล้ว ถ้า skill ไม่หมดจริงๆ ก็ไม่กดเลย จะใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็น super เหมือนกัน แต่ว่ามี movement เล็กน้อย ถึง cooldown จะนานกว่า แต่ว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างดีครับ บางจังหวะหลบจับได้เลย <laughs> เพราะว่าแอนิเมชันมันดูจะเคลื่อนที่แปลกๆนิดหน่อย ก็ถ้า movement ก็คงไม่ได้ต่างจากเดิม แต่ว่าก็เอาให้ดูแล้วกัน แล้วก็ในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรียกว่าเทคนิคได้ไหม ก็จะเป็นการดัก CC คนที่จะเข้ามาจับ หรือว่าคนที่จะเข้ามา engage เรา ก็โดยการใช้หมาป่าหมอบ ก็คือ skill นี้ ที่มันเป็นรูปหมาป่าเอาละมาดูดีกว่าว่ามันจะออกมาในลักษณะไหน ก็ผมจะอธิบายปุ่มกดก่อนแล้วกัน ว่ามันจะกด 3 ปุ่มก็คือหมาป่าหมอบที่เป็น quick slot อะไรก็ได้นะครับของคนดูของท่านผู้ชมก็คืออะไรก็ได้จริง แต่ส่วนตัวผมจะเป็นปุ่ม X นะ ปุ่ม quick slot แล้วก็กด S เพื่อให้มันถอยหลังอย่างนี้ แล้วก็เติม Q เพื่อเป็น CC ลอยของหมัดเสยคาง ทีนี้พอจะเห็นภาพแล้วว่ามันจะออกมาในลักษณะไหน ผมจะใช้ให้ดู อันนี้ก็ใช้กับหุ่นมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยแล้วกัน คิดซะว่าตรงปิงเนี่ยมีคนกำลังวิ่งมา แล้วเราก็ทำท่าแบบเหมือนที่ผมบอกไปเลย ก็คือกดหมาป่าหมอบ S แล้วก็ Q แล้วก็คลิกซ้าย เติมคลิกซ้ายได้เลยนะ จะได้โปรเทคตัวเองด้วย มันจะออกมาแบบนี้ครับ ในส่วนของ CC ที่เป็นการจ่าย CC ค่อนข้างอธิบายยาก แต่ว่าก็ จะอธิบายเท่าที่เข้าใจละกัน ก็ ถ้าจะเป็น CC ที่ค่อนข้างใช้งานได้ดี ก็จะเป็น AD คลิกขวาครับ คือท่านี้ ท่านี้เนี่ย ถ้าเขาพุ่งมา ก็คือใช้ดักได้เลย ถ้าเขาพุ่งมาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาพุ่งมาปุ๊บ แล้วถ้าเรารู้ว่าเขาจะ engage เรา เราก็ AD คลิกขวารอเลย เพราะว่า stun เป็น stun ทุก hit ครับ มันจะ stun 3ที มันจะสับศอก3ที 1 2 3 3 ทีเนี้ยเป็น stun ทุกฮิต เราสามารถกดดักไว้ได้เลย ถ้ารู้ว่าเขาจะเข้ามา ถ้าเดาได้ว่าเขาจะเข้ามา มันก็คล้ายๆกับหมาป่าหมอบ แล้วกด Q งัด คล้ายๆกัน แต่นี่จะเป็นเสี่ยงหน่อย เพราะว่า หมาป่าหมอบจะเป็นการ move แล้วก็ Q มันจะเป็นการเอาตัวทิ้งระยะออกมาก่อน แล้วค่อยจ่าย CC แต่นี่คือจะเอาตัวเสี่ยงก็คือ เอาตัวรับนี่แหละ แล้วก็รอดัก CC เอา อย่างนี้จะ ยากกว่านิดหน่อย แต่ว่า ถือว่าใช้งานได้ดีครับ CC ของ AD คลิกขวา ในส่วนของ skill คำราม ในส่วนของ skill คำรามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง CC ที่ ค่อนข้างดี หลายๆคนยังไม่รู้ว่า skill เนี้ย มัน stun ทำงานยังไง ก็คือ จะทำงาน2รอบ ก็คือครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ก็คือ จะเป็นอย่างนี้ครับ ครั้งแรกที่กดคือ ตอนจ่ายลงคลิกขวา ปุ๊บ มันจะ stun เลย แล้วมันจะ stun อีกที ก็คือฮิตสุดท้าย ก็คือฮิตระเบิด สังเกตดูนะ 1 2 จังหวะระเบิดเนี่ย ก็เป็น stun เหมือนกัน ถ้าไม่โดน stun hit แรก ก็โดน stun hit ที่2 ไอ้ท่าเนี้ยก็ใช้เป็น CC ดักได้ หรือเป็นการหน่วง CC ได้ระดับหนึ่งเลย ในส่วนของ PVP ก็น่าจะหมดเพียง เท่านี้ ผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็เทคนิคอะไรต่างๆก็ ไม่ได้มีมาก จากตอนแรกขนาดนั้น แต่ก็เอามาแชร์กัน เพราะว่าข้อมูลก็พูดเหมือนเดิมครับว่าค่อนข้างยังยากอยู่นะ ขนาดว่าผมเล่นมา จาก 9 เดือนแล้ว 9 เดือน 10 เดือนละ ผมก็ยังรู้สึกว่า ข้อมูลมันอาจจะไม่ได้มี เยอะขนาดนั้น แต่ก็ยังหายากอยู่ดี หรือในเวอร์ชั่นที่เข้าใจง่ายๆก็ยังยากอยู่ ก็ในส่วนของ PVE ในส่วนของ PVE Awakening เนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้ฟาร์มเป็นหลักหรอก แต่ก็ พอรู้แล้วก็สามารถแชร์ได้ งั้นก็ มาดูกันดีกว่าว่า มันจะออกมาในลักษณะไหน ในส่วนของ PVE Combo เนี่ย จะปรับจาก PVP อ่ะค่อนข้างเยอะ ก็เราจะเปลี่ยนเป็นสูบ อเวจี แล้วก็ ปลดล็อก skill นี้ สูบสู่ อเวจี อันเนี้ยก็ปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกทำลายพินาศด้วย เพื่อให้ AD คลิกขวานั้นยังอยู่ใน Awake อยู่ แล้วก็ปรับ ตัวนี้ครับ ปรับ skill ระบำให้เป็นยิงขึ้น แล้วก็แนะนำว่าให้เอา กระสุนวงจักรลง quick slot ปุ่มไหนก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมจะแทนนี่ละกัน แทนหมาปลาหมอบ ก็จะเริ่มด้วย ใบไม้ร่วงโรย คือ skill นี้ ก็มาดู combo กันเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ ได้รู้หรือได้ทราบเทคนิคหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะโซลาร์เรย์ก็ผ่านไปแล้ว การฝึกหลายๆอย่างที่ผ่านมาในช่วง 4 เดือนจากคลิปที่แล้วก็ได้อะไรค่อนข้างเยอะ การวน SA การเลี้ยงหลอดขาวหรือเลี้ยง stamina ก็ ผมก็ทำได้ดีขึ้นประมาณหนึ่ง ก็อยากแชร์ เทคนิคพวกนี้ต่อ ให้คนที่อยากเริ่มฝึกหรืออยากเริ่มเล่นให้มันลึกขึ้น ก็ ฝากไว้ด้วยครับ ช่องทวิตXnizel ครับ ก็ใครอยากดู live stream สดๆ ก็ช่วงนี้ก็ stream เรื่อยๆครับ stream บ่อยอยู่ ก็เข้ามารับชมกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ จะมีมอนเทรด ให้ดูเรื่อยๆ อาจจะเป็นคลิป ละ เดือนละครั้ง ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคน ที่ แวะกดเข้ามา แวะเข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีอะไร ที่ ผมรู้แล้ว มันน่าแชร์ต่อก็ เกี่ยวกับสไตล์ก็จะ นำมาเผยแพร่ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้แก่ คนที่หลงกดเข้ามาดู ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ